ผู้หญิงทุกคนส่วนมากจะกลัวหนอน เนี่ยค่ะ หนอนที่มันอาศัยอยู่ในใบผัก เปิ้ลก็จะผัดผักรับประทานก็เลยจำเป็นต้องจับแยกมันออกมา เราจะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าเนาะ แต่มันก็จำเป็นนะคะ เราไม่ฆ่ามัน เราก็ต้องจับมันแยกออกมาค่ะ เปิ้ลก็โชคดีอย่างหนึ่งที่เปิ้ลไม่กลัวหนอน จริงๆแล้วเราไม่อยากจะกลัวอะไรทั้งสิ้นสักอย่างเลยนะคะ ถ้าเราไม่กลัวอะไรเราก็ไม่เป็นทุกข์ ก็จะจับเจ้าหนอนน้อย ย้ายลงไปอยู่ในถุงขยะ พร้อมกับผักสักใบหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการโหดร้ายต่อมันจนเกินไป นี่ค่ะ ให้หนอนมันอยู่บนผัก อ่า ทิ้งไปแล้วค่ะ